Good evening wherever you are on this most pleasant evening. There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้า
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
สู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอล
The car parks are full. There is a
เอเชียนคัพครับรอบ
torrent of humankind making its way from the nearby station,
คัดเลือกคู่ระหว่างทีมชาติเติร์กเมนิสถานเปิดบ้านรับการมา
and we expect every seat to be filled.
เยือนของทางด้านทีมชาติไทยนะครับ
An atmosphere
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริงของคู่
of great expectation and excitement.
นี้ครับก็จะ
This is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
เตะกันใน คืนวันที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
And so, the national anthems.
ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับเคยเจอกันทั้งหมด 1 หนครับเป็นทางด้านทีมชาติไทยครับเฉือนเอาชนะมาได้1-0ครับเมื่อปี 2022 ครับในศึกฟุตบอลคิงคัพครับ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ แมตช์นี้ทีมชาติไทยของเราครับต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างยิ่งครับเพื่อที่จะ แซงขึ้นไปหลังจ่าฝูงของตารางคะแนน กรุ๊ปดีเลยครับ
According to what I've been told, this is how it looks.
นัดนี้จึงมีความหมายมากครับสำหรับทีมชาติไทยของ
It's 4-3-3.
เราครับอย่างน้อยๆก็ต้องเก็บ
Yeah, Peter, you can look at this formation one day and think
ให้ได้1 คะแนนครับ
that it is 4-3-3, and the next time
ถ้าจะให้ดีก็ 3 แต้มเท่านั้นครับในเกมนี้
you check, it'll be 4-5-1. And it's all to do with whether you've got the ball or not,
เอาครับผู้ ตัดสินเป่า
and the wider attacking players being asked to apply
เคลียร์รูปเล่นครับ จะเป็นทางด้านเติร์กเมนิสถานชุดสี
defensive discipline too. When it does turn to a five across midfield, then the shape of this team takes on a much
เขียวจะบุกจาก ซ้ายไปขวาก่อน ตรงนี้ ยังเก็บ เล่นได้ครับเติร์กเมนิสถาน
tidier, compact defensive look.
คาเมลแทง ออกขวามาสวยนะครับ
Got on the way here pretty promptly.
ทากิส ฝากเข้าใน มายังเคลียร์ทิ้งมาได้
In comes the cross.
เอเรียดอรอออกซ้ายมา แอดฟานดอรอ พาขึ้นมาเองครับ ไปเร็วไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งที่เอเรียส ชนาทิพย์สกสิน
Sokrasi.
ไหลออกซ้ายมาแอดฟานดอรอ หักเข้าในมาชนาทิพย์ เล่นมาที่เอกนิษฐ์ปัญญา แอดฟานดอรอไหลออก ซ้ายมาสวยเลยครับเอกนิษฐ์ยกเข้าในแล้วได้ขึ้นตรง
Got options out wide.
นี้ <laughs> ยังเคลียร์ออกมาได้
And he's there to clear it.
คาเมลฝ่าประตูกลาง
Forward it goes.
<laughs> จะไปเองตรงนี้ยังได้อยู่ครับ บาคา รอฟใหม่ผ่านพิธิวัฒน์โอ้โหแล้ว
Brushed off the ball there.
ยังล้มตัวเล่นได้ตรงนี้
He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled.
บอล สวนมาครับของ ดู ไลเอฟแทงออกขวามา
Played out to the right. Gets the better of his man.
ทีกิสรอฟตรงนี้แล้วยกเข้าใน มา <laughs> ชินภัทรยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้แล้วคาเมล
Tries to get forward.
จ่ายมาก็ไม่ดีนะครับเจริญศักดิ์จะสวน
It's been a rather gentle affair so far.
เบนจามินเดวิด ไหลออกขวามาสุพนันท์บุรีรัตน์ กลับมาตั้งที่ชินภัทร เอเรียส
Tries to get it forward quickly.
ไหลออกซ้าย มาแอดฟาน ชนาทิพย์สงกสิน
Van Persie.
ชนาทิพย์ฝากมาที่สุปนัน
Neither team has yet managed to impose any authority, and
สุปนันจ่ายยัดให้เจริญศักดิ์ครับเล่นชิงมาปรเมศ
as a consequence,
ยังหาเหลี่ยมยิงไม่ได้แล้วตรงนี้ล้มลงไปผู้ตัดสิน ให้ได้ฟาวล์ครับแต่ตรง
It's a foul.
นี้ปรเมศก็เอาเป็นลูก
It could be a penalty. Well, the referee has given a free kick just outside the box.
ฟรีคิกครับไม่เล่นไวครับ นี่ครับโดนแซะจากด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกระยะอันตราย ของ
It's a ticking off and needs to be very careful now.
ทีมชาติ ไทยของเราเลยครับ
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
ชนา ทิพย์อยู่ที่ลูกตั้ง เตะแล้วซัดตรงนี้ <laughs> ไม่ ผ่านกำแพง บอลของสุปนันท์หยอดมาปรเมศได้ควิดตรงนี้1-0ครับเอาจน
And the follow-up!
ได้ครับนาทีที่ 17ครับจากปรเมศอาจวิไลครับ
And it's a goal!
ทำประตูได้อีกแล้วครับ นัดที่ผ่าน
Well, the cross was inch perfect and the header unerring.
มาเพิ่งยิง ใส่อินเดีย ได้สุดสวยนะครับทางด้านเจ้าฟองปรเมศอาจวิไล
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
ครับ
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
นี่ครับชนาทิพย์ยิงไปติดกำแพงครับบอลมาเข้าทางสุปนันท์หยอดไปที่จุดนัดพบแล้วได้ควิดคนเดียวเหน่งๆเลยครับ นับหนึ่งจนได้ครับทีมชาติไทยบุกมานำแล้วครับ17นาทีเท่านั้น
Deadlock broken. It's 1-0. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
เป็น โอกาสทักทาย ครั้งแรกๆ ด้วยครับของทีมชาติไทยในเกมนี้ สุพนันท์ตัดได้แล้ว
That a foul? Yes, the referee's given it.
สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้ฟาวล์นะครับจังหวะนี้ ทูจานอฟครับ เปิดฟรีคิกยัดเข้ามาแล้วได้ขึ้นด้วยแต่กดไม่ลงครับเหินข้ามคานออกไป
Nearly, nearly is nothing. That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
ปฏิวัติ วางยาวขึ้นมา เล่นตรงนี้ไม่เก็บเล่นไม่ได้ครับทางด้านปรเมศ
That's where he wants it. Plays it out to the wing.
วอลคอปครับ ย้อนขึ้นกันมา แล้วจะเล่นชิงตัวนี้ชินภัทรยังเคลียร์ทิ้งไว้ได้
Hoists it forward.
สุปนันท์ตัดได้ให้ มาเจริญ
That's just very well played.
ศักดิ์วงกร
He can't hurt you with his back to goal,
เล่นมา ที่ปรเมศอาจวิไล
and he didn't go for the back heel.
ย้อนคืนกลับมา เจริญศักดิ์ แล้วขวามีสุพนันท์เติมแล้วแทงให้ปรเมศตรง
Ball through needs to be good here.
นี้แล้วข้างในมีอยู่ตรงนี้ปรเมศจะเปิด <laughs> เปิดไม่ได้เอาแล้ว เกือบเคลียร์ไม่ดีเหมือนกันแหละครับ เติร์กเมนิสถานวางยาวมา
Hits it from behind, and it's played forward.
ไม่ผ่านชินภัทรวันนี้เก็บผู้เล่น แนวรุกของเติร์กเมนิสถานอยู่หมัดเลยครับชินภัทรแล้วเอกนิษฐ์ปัญญาซัดตรงนี้
Goes for goal! A real chance and a real let-off.
ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ
All he'd be thinking is, please, ground, swallow me up.
บอลวางยาวขึ้นมา ติดเอเรียสดอรอ
Forward it goes.
เอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์ ไหลออกซ้ายมาชนาทิพย์สงกสิน
Songkrasin.
ย้อนกลับมาตั้งที่แอร์ฟา
Oh, that's nice.
ชนาทิพย์จะยกเข้าในตรงนี้ติดบล็อกนิด หนึ่งครับเป็นลูกเตะมุม
Deflected over the goal line for a corner.
ครั้งแรกของทีมชาติไทย ชนาทิพย์ครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา ชนาทิพย์หยอดไปที่ตรงกลางแล้ว <laughs> เลยไปหมดเลยครับ แต่เบนจามินเดวิสยังเก็บบอลเล่นได้แล้วเปิดยัดทันทีตรงนี้
Shoots!
หลุดออกหลังไป
Keeper's not concerned by that.
เลยครับ
Davis certainly caught it well enough, but that was never really going to trouble the keeper.
บอลวางยาวขึ้นมา ชนาทิพย์ เล่นมาเอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์ <laughs> ดึงช้าแล้วไหลออกซ้ายมาชนาทิพย์
Songkrasin.
ชนาทิพย์เล่นไม่ได้ ย้อนกลับมาตั้งที่แอร์ฟาน
Hardly anything between the sides, and the score is 1-0.
แอร์ฟาน ยังเปิดมาจนได้ครับตรงนี้เบิร์นมัน
Goes for the cross.
ย้อยๆมาเข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับ
Keeper's ball. Good spell of possession this, but very little to show for it. Tries to get it forward quickly.
บอล หยอดไปทางด้านกลับซ้ายครับ เติร์กเมนิสถานจะบุกบ้างครับฝากมา บุรคอฟ หยอดมาตรงนี้สุพนันก็ดักเอาไว้ได้นะครับ
Hoists it high. No messing about, just bludgeoned away.
บอลย้อยๆมาเจริญศักดิ์ตั้งมา เบนจามินเดวิส
He acknowledges that he should have come up with something better there.
ฝากไปตรงกลาง เอกนิษฐ์ปัญญา
Yeah, I mean, I think he did well to stop the run.
เอกนิษฐ์ <laughs> แล้วไหลมา ตรงนี้ไม่ดีเลยครับ
He just didn't get enough behind it. It happens.
บอลหวดขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่ง
Hoists it forward.
สุพนันยังตั้งได้แล้ว
And it's been taken straight back.
ชินภัทร ตัดมาเบนจามินเดวิส เจริญศักดิ์ให้มาปรเมศปรเมศไหลมาที่เจริญศักดิ์เล่นชิง 1-2 กับปรเมศตรงนี้เอาแล้วยังมาเข้าทางเอกนิษฐ์ปัญญา <laughs> บอลคุกคิกไปมาก็จบไม่ได้เหมือนกัน ชินภัทรย้อนขึ้นมาพิธิวัฒน์ เล่นมาที่ชนาทิพย์สงกสิน
Songkrasin.
เบเดวิสจ่ายยัดมาปรเมศย้อนขึ้นมาเบนจามินเด
Davis.
วิสไหลออกขวามาสุพนัน
Towards the flank.
สุพนัน ยังไม่เปิดครับตรงนี้
Nice touch. Chance to play it in.
เล่นมาที่เจริญศักดิ์สุพนันพาตัดเข้าในมาเองยังไม่เจอช่องย้อนขึ้นมาชนาทิพย์ชนาทิพย์บนกับมาตั้งพิธิวัฒน์
Songkrasin.
พิธิวัฒน์ของเข้าในมาเองครับแล้วให้มาชนาทิพย์โยก 1-2 แล้ว <laughs> สุดท้ายเสียบอลแล้วจะโดนสวนผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาการแข่งขัน
First half is done. So there you have it.
ครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลย ครับ
Close-fought half of football.
เป็นทางด้านทีมชาติไทยครับ บุกมานำก่อนจากประเมศอาจ
Had its moments, but ultimately produced just one goal.
วิไดครับ 1-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ครับ
That certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลา หลังได้เลยครับ
The question is now, can they protect it?
Leading a cagey game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์รูเมนครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
So we're already into the second period.
ทีมชาติไทยครับชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Solitary goal. That has been the crucial difference.
เบนเดวิดไหลออกซ้ายมาเอกนิษฐ์ปัญญา ปรเมศ <laughs> จ่ายยัดมาตรงนี้บอลหลุดออกหลังไปเลยครับเอาแล้วยังไม่หลุดออกด้วยครับแอดฟานไปขยันเก็บมาได้
Quickly.
ชนะทิพย์
Great strength, too strong for his opponent.
โยกเข้าในมาแล้วตรงกลางเบนเดวิดขออยู่แล้ว โอ้แล้วยกออกซ้ายมาทันทีไม่รู้กันกับทางด้านแอดฟานดอลลอครับ
Plays it through. Well, the crowd clearly love what they just saw.
เมื่อสักครู่น
Some real no-nonsense defending.
ี่ เล่นยากครับทางด้านเบนเดวิด ครับไม่ลองยิงเองครับ
Well, I'm a believer in having faith in your ability, but he's overdone it then.
Forward it goes.
บอลวางมาสุพนันดักได้ที่เจริญศักดิ์ จะฝากตรงนี้ก็ยังติดบล็อก เบนาซาโลฟฝากมา
And it's played forward.
บาชิโมฟ ยกมาที่บาราคอบ ไปเร็วไม่ได้เหมือนกันครับกลับมาตั้งที่บาชิโรฟ
Forward it goes.
ยกมาข้างหน้าสุพนันก็พักอกลงเล่นสบายเลยครับเอเลียสดอระ เล่นมาพิธิวัฒน์ อลฟานดอระ ไหลสั้นๆมาเอกนิษฐ์ปัญญา
Sokrasin.
เอกนิษฐ์ แทงมา ให้เบเนวิทแล้วแทงออก
Still just a single goal between the sides.
ซ้ายมาสวยครับเอดฟานเติมมาแบบนี้มี
Keeps everyone guessing.
เวลามีพื้นที่แต่ยังไม่เปิด
Looking for a decent ball in.
เร็วครับพาหักเข้าในมา เล่นมาที่เบนเดวิสแล้วซัดตรงนี้โอ้โห
Turns and goes.
super save เลยครับ
Oh, what a wonderful stop!
ประตูที่ 2ยังไม่มาครับของทีมชาติไทยครับ
Davis sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
น่า เสียดายครับลูกเมื่อสักครู่ครับ พาฝากมาที่เบนเดวิสเจอช่องแล้วซัดตรงนี้ก็เป็น super save เลยครับ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับทางด้านทีมชาติไทย
There is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
ชนะทิพย์ครับ เปิดหยอดยัดมาเจริญศักดิ์จะ ขึ้น
It's been levered clear.
<laughs> โดนเคลียร์ทิ้งออกมาได้ ดูรีเยฟฝากมาข้างหน้า
Get it forward quickly.
หูแล้ว วางคนเดียวแต่จ่ายไม่ดีครับติดชนะทิพย์ เอเรียสฝากมาพิธิวัฒน์ให้มา
Hoists it forward.
กรวิทย์ไปมาเร็วตรงนี้ไม่ถึงปรเมศ
Gets it upfield.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามา
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
สุพนันครับตัด ได้ ปรวิทย์ ให้มาปรเมศ <laughs> จะไปเองตรงนี้ก็ยังติดอยู่ครับ บอลไหลทางด้านกลับซ้ายมา
Your impressions so far, Jim?
เติร์กเมนิสถานครับได้ของ บอลบุกบ้างตรงนี้โดนตัดได้โดยเบนเดวิด
Well, while the temptation is always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for
เห็นของบอลแล้วก็ชินภัทรไหลออกขวามา สุพนัน
what they've got.
<laughs> โดนแย่งตรงนี้อย่างได้เป็น ลูกทุ่มครับ
That'll be a throw. Davis.
เจริญศักดิ์ ผ่าตัดเข้าในมาชนาทิพย์
Semplasi.
เล่นมาที่กรวิทย์ย้อนกลับมาที่ชนาทิพย์อีกครั้งหนึ่ง
To the left.
อัตฟาน
Over it comes.
ยกมาที่ปรเมศ <laughs> มันเลยไปหมดครับขึ้นไม่ถึงครับ
They didn't manage to get nearly enough into the box.
แล้ว เคลียร์ทิ้งออกไปจังหวะนี้ ก็
That speaks of little ambition.
ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
The changes then in quick succession.
แล้ว ถอดกัปตันทีมอย่างชนาทิพย์ครับออกไปพักครับส่งทางด้านคณะคำยกครับลงมาเล่นบ้างครับทางด้านอาจารย์มาซาดะอิชิอินะครับ โอ้คอนเนคชั่งเมืองทองเลยครับทีมชาติไทยชุดนี้ครับ สุพนันเลี้ยง <laughs> หลุดเท้าไปครับตรงนี้แต่ก็ยังจ่ายไม่ดีเป็น เบนจามินเดวิสมาช่วยไล่บอลตรงนี้ก็ยังแย่งไม่ได้ครับ บอลวางขึ้นหน้า
Tries to get it forward quickly.
มา
What an adventurous run from a defender.
โอ้โหแล้วทางด้านกาบซ้ายจะดวลกับสุปนันท์ไม่ยอมครับตรงนี้
Really good feet. Hit into the middle.
เบนดาซารอฟยกมา <laughs> ยังเคลียร์ออกมาได้คาเมล ไหลออกขวามา
Wide.
บา
Oh, sweet feet.
คา ย้อนกลับมาที่ คาเมล ฝั่งประตูกลางบาคารอฟ ย้อนขึ้นกลับมา
And it's played forward.
บอลออกซ้ายมาครับ ได้บุกแล้วเบนจามินเดวิสก็มงย้อนคืนมาให้ปฏิวัติเลยครับ
Not going down without a score.
ปฏิวัติ ออกบอลเร็วทันทีตรงนี้โอ้โหแล้วได้เปรียบด้วยครับเจริญศักดิ์แทงมาปรเมศมาคนเดียวตรงนี้พาหลุดเข้าในกรอบเขต โทษมาแล้ว
Sight of goal here.
<laughs> ไม่มีเพื่อนเติมครับ โอ้ทำได้ดีเลยครับทางด้าน ปรเมศครับ
Are looking to make this one safe. They want to reduce the risk.
บอลของเติร์กเมนิสถานส่วนมาบ้างครับ
The message is clear.
คาคณะตัด บอลได้ตรงนี้เอาแล้ว
None shall pass.
สุดท้ายเสียบอล
Going through.
พิธีวัฒน์ลงมาช่วยเกมรับได้ดี
Away.
กรวิทย์เก็บได้ ฝากมาปรเมศ
Keep calm and carry on.
เล่นกับทางด้านคณะคำยก
That's the job in a nutshell now.
คณะ ดึงโยกเข้าในมาครับ ฝากมาที่ปรเมศแล้วย้อนคืนกลับมาไม่แม่นครับทาง ด้าน
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
คณะหรอ ครับ โอ้โหสุพนันเคลียร์ออกมาเกือบไม่ดีครับ สุดท้าย ยังได้ครับแล้ว เป็นทีมชาติ ไทยตัดบอลได้
Almost there, and the players can feel it.
เดวิสฝากมาปรเมศฝากเข้าในมากรวิทย์แล้วเล่นชิงทันทีปอละเมซัดตรงนี้โอ้โห2-0ครับปิดเกมนี้เลยครับของปรเมศอาจวิไลครับ
It's one! There's the goal they've been looking for.
โอ้โหคมจริงๆครับเหมาคนเดียว2ประตูเลยครับ น่าจะจบเลยครับ
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in utter confusion.
ในเกมนี้ครับ บุกมา นำครับ นี่ครับบอลตัดจากกลางสนามครับเริ่มที่ปรเมศนั่นแหละครับไหลมาให้กรวิทย์แล้วแทงมาหลุดเลยครับซัดด้วยขวาครับโอ้โหคมกริบเลยครับ ช่องนี้ยิงสวยจริงครับทางด้านปรเมศอาจวิไลครับ
Two up and very little time left. Surely this is it.
โอ้โห
Well, some fans are already on their way out,
เติร์กเมนิสถาน เจอลูกนี้เข้าไปนี่ ขาอ่อนเลยครับ
so that to me says everything, Peter.
หวังที่จะตีไข่แตกตีเสมอมาครับเดี๋ยวโดนประตูที่2ของปรเมศครับแต่ยังไม่จบครับ
Davis.
ยังพอได้ลุ้นแฮตทริกครับปรเมศไหลออกขวามาสุพนัน
Look at the defender burrowing forward.
กระชากแล้วยกมาตรงนี้ยังชกทิ้งออกมาได้บอลไม่ไปไหนครับ
First.
เจริญศักดิ์เล่นมาที่สุพนันพาตัดเข้าในมาเองแล้วกดตรงนี้ยังไม่ผ่านบล็อก เบเนวิทย้อนคืนกลับมาสุพนัน ให้มาที่พิธิวัฒน์ จ่ายยัดมากรวิทย์เล่นมาที่ปรเมศมีช่องแล้วซัดตรงนี้ <laughs> ติดบล็อกนิดนึง ประตูที่3ยังไม่มาครับ แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทีมชาติไทยทำได้ครับ
Via
บุกมาเอาชนะ Turkmenistan ได้ถึง
competent performance.
ถิ่นครับ
Without doubt, they were the better side.
2-0เลยครับ
And the result reflects as much.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผม
Jim, how do you reflect on what we've seen?
ด้วยครับ ก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
ครับผมมี สินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิป วิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกัน อุดหนุนแล้วก็สนับสนุน
That eased the pressure on the strikers, who can afford to be patient, and it's all paid off.
ด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ